เอาเอื้อยเป็นอย่างคือว่าถอนหายใจดังเท่าบัด
ไม่อย่างตั้งน้องได้มาเดือนนี้หมุนตั้งไม่ทัน
เอ้าเอาเงินไปหยังเหมิด
ปีไม้เอาตั้งไปเที่ยวเม็ดแล้ว
เอ้าเฮ็ดจังไดบานค่าน้ำค่าไฟค่าเฮียนค่ารถอีกเอื้อย
มันแหละแต่ว่ามันไม่รู้จะทำเพื่อน้องได้มั้ย
เอ้า
แต่ทีวีวะ
เอา วิดีติ
ข่าวด่วน โตโยต้าชัวร์สุวรรณภูมิ เกิดเหตุการณ์ประชาชนหมุนเงินไม่ทันหลังจากกลับปีใหม่ เรามาติดตามรายงานสดจากคุณดวงจันทรากันค่ะ
ค่ะขณะนี้ดิฉันกำลังอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งเห็นได้จากด้านหลังว่ามีประชาชนกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับรถ ซึ่งเราไปสอบถามกันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ดิฉันกำลังเตรียมเอกสารในการรีไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ตรวจสอบสภาพรถยนต์ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจรีไฟแนนซ์ล่ะคะ
จากการที่ได้ไปศึกษามานะคะ การรีไฟแนนซ์ทำให้เราได้เงินก้อนค่ะ แล้วก็ลดค่างวดการผ่อนลงด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะมันดีจริงๆเลย
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเอกสารก่อนนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับให้สัมภาษณ์คุณค่ะ
ได้ค่ะ
ดวงจันทราคะ ขั้นตอนการรีไฟแนนซ์มันทำยากไหมคะ มีขั้นตอนและรายละเอียดยังไงบ้าง
หลังจากที่ฉันได้สอบถามเรื่องขั้นตอนการรีไฟแนนซ์แล้วนะคะ ซึ่งมันทำไม่ยากเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง ให้ลูกค้าติดต่อเซลล์เพื่อแจ้งรายละเอียดรถและทราบเงื่อนไขเบื้องต้นค่ะ สอง ทางเซลล์ทำใบเสนอราคาเบื้องต้นให้ สาม หากลูกค้าพอใจในยอดจัดสามารถนัดเซ็นสัญญาในโชว์รูมหรือว่าหากลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา จะมีเจ้าหน้าที่ไปนัดเซ็นถึงที่ค่ะ สี่ หลังจากเซ็นสัญญาและทราบผลแล้ว ให้ลูกค้านำรถมาเช็คสภาพและทำเรื่องปิดไฟแนนซ์เดิมค่ะ และ ห้า หลังจากปิดไฟแนนซ์เดิมไม่เกินสามวันจะได้รับเงินค่ะ รายงานสดจากโตโยต้าชัวร์สุวรรณภูมิโดยทาวันชารายงาน
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Toyota ชัวร์สุวรรณภูมิ หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด สี่ เก้า สี่ เก้า ขอบคุณที่รับชม Toyota ชัวร์สุวรรณภูมิค่ะ